สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ เจ็ด บาปเหมือนเดิมนะครับ กับอีเวนต์ Final Boss ของจาฮาร์ดนั่นเองนะครับจำไม่ได้ด้วยว่าเคยมาไหมนะสำหรับจาฮาร์ด อ่ะก็ อ่าไม่ยากนะครับเท่าที่ลองมาเพราะว่ามันมีสูงสุดแค่ระดับ Hell เนาะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้เล่นอ่าเก่า ที่อ่า เรียกว่าผู้เล่นที่มาตอนครบรอบห้าปีเนี่ยตอนนี้ก็ไม่น่ายากละนะครับนะ ห้าปีหรือ ห้าจุดห้า นะผมจำไม่ได้ละประมาณนั้นแหละ นะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะอืมผมคิดว่าอาจจะขาดแค่ตัวนะเพราะว่าบอสมันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะครับถ้าใส่ของ full นะ อ่ะ อ่ะแต่ก่อนจะไปดูทีมกันนะครับนะ อ่ะแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ขอคลิปมานะอ่าคลิปอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมลงให้พรุ่งนี้นะครับนะ อ่าตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับแต่ว่าอ่าข้อมูลมันยาวนิดนึงนะครับก็เลยแบบเออ อ่าเดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นแล้วเดี๋ยวงงผมก็เลยอ่าขยาย ขยายคลิปเลยแล้วกันนะครับเป็นคลิปยาวไปเลยนะครับนะ ก็จะเร่งให้ทันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> คิดว่า นะ อ่ะ แล้วก็ผมจะแบ่งเป็นสามทีมนะครับมีฟาร์มไวสองทีมแล้วก็ทีมผู้เล่นใหม่หนึ่งทีมนะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้แล้วกันนะครับตรงคลิปเนาะจะได้อ่าจะได้เลือกดูกันถูกนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่อ่าทีมแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีมฟาร์มไวของจาฮาร์ดนะอ่าไม่ใช่ทีมนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนอ่านี่ ก็จะเป็นทีมของอ่ามนุษย์ full มนุษย์แล้วก็ใช้เป็นตัวของ collab นะครับนะใครไม่มีมิคาสะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมใช้เป็นอ่า แป๊บหนึ่งนะผมเลื่อน จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับอาร์เธอร์เนี่ยนะครับ buff พลังชีวิตนะครับ นะหรือว่าตัวไหนก็ได้เนาะที่อ่า buff พลังโจมตีอ่ะ buff อะไรก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับใครมีตัว ตัว sup ระดับ R ก็ได้เนาะเพราะว่าพลังต่อสู้มันไม่ได้สูงมากเนาะสองแสนเองนะครับนะ นะเอาตัว buff ระดับ R เนี่ยอย่างเนี้ย buff พลังชีวิตถ้าเกิดใครไม่มีไอ้พวกนี้เราใช้เป็น เอส คานอตีก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับนะจิลเลียน sup ก็ได้เนาะ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีมนี้น่ะไวสุดแล้วเท่าที่ test มานะครับผมเป็นทีมของอูเลสมาชิโน่นะครับใครมีก็ใส่ได้เลยนะ อ่าส่วนไอเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าทำ quest ครบเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับอ่าจูไวจูไวโอเลตนะครับผมลืมชื่อชื่อจะเรียกยากไปไหนนะ ส่วนอันนี้ผม อ่าไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะเราใช้แค่สองตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อาหารผมก็ไม่กินเนาะส่วน artifact เนี่ยผมใช้เป็นเซตมนุษย์นะครับนะเพิ่มพลังโจมตีตามผู้พ้องนะครับที่กำหนดในสนามหนึ่งคนนะ อ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยนะกับทีมแรกนะครับสำหรับการฟาร์มไวของเรานะมาไอ้หน้าหล่อไม่เคยจะไม่เคยจะได้ใช้เองใน พี วี พี สักทีนะจาฮัท คือ ทีมนี้ไวไวสุดแล้วนะครับก็ประมาณสอง turn นะเท่าที่ test อ่ะเริ่มแรกเราก็ buff นะครับ อ่ะถ้าเกิดใครแบบว่าอ่ากลัวไม่ตายก็เราก็อันนี้ไปก่อนก็ได้เนาะเออลดพลังป้องกันไปก่อนแล้วเราก็ลดซ้ำอีกทีได้เหมือนกันนะครับคือจริงๆมันโดนแค่ skill เดียวมันก็ตายแล้วนะครับ เออไปก่อนเลยไง Fire Wave เปี้ยง ผมใส่อะไรซับมานะ มิคาสะ อ่า บูแอดดีเอ็น เป็นล้านนะครับ ยังไงก็ตายนะ อืม ถึงกับเข่าทรุดเลยพ่อหนุ่ม อ่า เวฟสองเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เราต่อยไปเนี่ยเขาก็ตายแล้วนะ ตามแต้มหน่อยเลื่อนขั้นนะครับ ถ้าเกิด อ่า ถึงยังไงมันก็ตีเข้าไม่เข้าโล่เราอยู่แล้วนะครับนะ อืม เรียบร้อยนะครับ อย่างไวนะ เรียกว่าไม่ต้อง speed คลิปเลยนะครับ เออ มาชิโน่อ่ะ อ่ะ นะครับ ส่วนเรื่อง อ่า ผมลืมนิดนึงนะ ส่วนเรื่องทำแต้มเนี่ย อ่า ใครที่อยากทำแต้มเนี่ยก็สามารถไปดูช่องอื่นได้นะ ผมเน้น อ่า ช่องผมเนี่ยผมเน้นผ่านแล้วกันนะครับนะ คือไม่ได้จะทำแต้มเยอะขนาดนั้นนะ เอาแค่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ได้รับเพชร อ่า หลังจบอีเวนต์เนี่ย สามสิบห้า เม็ดเนี่ย ผมก็พอใจละนะครับนะ ส่วนใครอยากได้ อ่า พวก อ่า ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ จากอันดับอะนะ เนี่ย อันดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลมงกุฎพวกนี้ก็ อ่า สามารถไปดูทีมได้นะครับ ตามนี้นะ เนี่ย ทีมที่เขาทำกันไว้นะครับนะ อ่า ก็สามารถดูกันได้นะครับนะ ส่วนของผมเน้นผ่านนะครับนะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เน้นเอาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอละ เกิน สามสิบ อ่ะ สามสิบ หรือ ห้าสิบ นะ ผมขอเช็คใหม่ก่อน ลืมละ อ่า เกิน ห้าสิบ นะครับ เออ เกิน ห้าสิบ นี่คือ โอเคแล้วนะครับนะ เพราะว่าก็ไม่ได้อยากไปสูงอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ไม่ค่อยมีเวลาด้วย อ่ะ ทีนี้เราไปเจอกับอีกทีมหนึ่งเลยแล้วกันนะ สำหรับ อ่า ทีมฟาร์มไวนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ตัว damage นะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมเนาะ เออ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ยอนอีฮาวานะ เผื่อใครไม่มีมาชิโน่นะครับ ใช้เป็นยอนอีฮาวาได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมลืมนะ อย่าลืมทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้หมดด้วย อ่า ทุกตัวด้วยนะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยว buff จะไม่ครบนะครับ เรียกว่าไม่ค่อย ไม่ต้องตัดอะไรเลย แต่ว่าทีมนี้เนี่ยจะช้ากว่า ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ turn นะครับ สำหรับทีมยอนอีฮาวานะ อ่า ใครมีมาชิโน่ใช้มาชิโน่นะครับ ใครมียอนอีฮาวาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะช้าหน่อยเนาะ เออ บอสก็ไม่ได้ตีแรงด้วยนะครับ อ่า ผมไม่รู้แหละ ผมบอกช้าไว้ก่อน <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดขึ้นอะไรนะ แต่ละรอบ อ่า คือถ้ารอบไหนการ์ดขึ้นดีก็ไวหน่อยครับ รอบไหนการ์ดขึ้นช้าก็อาจจะช้านะครับ อ่ะ ไป ถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ แต่ผมคิดว่าไม่น่ารอด อืม ลดก่อน หนึ่งที <laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์ มา Blooming Fair ไม่ตาย เหลือไว้ทำไม เออ ปิดฉาก อ่า แต้มพอกันเนาะ สามแสนสอง มาทีนี้นะครับก็หมดแล้วสำหรับทีมฟาร์มไวใครมีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะครับนะทีนี้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นเอสคานอตัวครบรอบก็ได้นะครับเอสคานอ ยู อาร์ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ damage ก็ แรงดีเหมือนกันนะครับนะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีไอ้พวกนี้เราปั้นแล้วนะครับก็เอามาใช้ก็ได้นะครับไวดีเหมือนกันนะ อ่ะทีนี้ นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับผู้เล่นเก่านะครับหรือว่าผู้เล่นที่อ่าพลังต่อสู้เนี่ยอ่าระดับกลางๆเนาะเออหรือว่ามาเล่นนานแล้วนะครับทีนี้ผู้เล่นใหม่นะครับเพิ่งมาเนาะอาจจะเพิ่งมาเมื่ออ่าสองสาม patch หรือว่าเพิ่งมา patch นี้เลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับอย่าลืมไปทำ quest เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวงงนี่นะครับ นะภารกิจสุดพิเศษอันนี้อย่าลืมไปทำให้ครบนะเออรางวัล final เนี่ยมันแจกเป็นอ่าจูไวโอเล่เกตนะครับนะเป็นตัวลง พี วี อี ที่ดีนะครับนะอ่ะมาทีนี้เรามาจัดทีมกันนะครับผมตีต่างว่าทุกคนมีจูพี่จูแล้วกันนะตัวเนี้ยผมตีต่างว่าทุกคนมีนะครับนะ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะอ่าถ้ามีทำตัวเสร็จแล้วในสักประมาณเลเวลเก้าสิบก็ได้ละนะครับแล้วก็ใส่ของเป็นอ่า เซตเลือดก็ได้นะครับนะพี่จูเน้นยืนอย่างเดียวเราไม่เน้นทำ damage กับพี่จูนะครับแล้วก็อย่าลืมทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้พี่จูด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับตัว damage หลักนะ ผมคิดว่ามนุษย์น่าจะหาง่ายสุดนะครับ อันนี้คือเป็นการทำแต้มไปด้วยในตัวนะครับให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออหรือถ้าเกิดใครแบบว่าอ่า เอาแค่ผ่านนะครับเอาแค่ผ่านก็ใช้เป็นอ่าดัดดัดเป็ดได้นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อ่าผมทำทีมเน้น เน้นผ่านด้วยแล้วก็ได้แต้มเกินห้าสิบแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ อ่าผมคิดว่าอีกตัวที่ผู้เล่นใหม่น่าจะมีเผื่อใครข้ามแพ็คนี้ไม่เปิดนะครับนะ อ่า อ่าตัวระดับ R ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีตัวนี้จิลเลียนอ่ะผมใส่เพิ่มอ่าพลังชีวิต หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะครับนี่นะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพลังชีวิตอ่าธาตุพลังชีวิตเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเอ่อผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคิดว่าน่าจะได้สีแดงเยอะกว่านะครับดูจากทีมที่จัด อ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวมาเจอกันตอน final อ่ะผมใส่อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายๆเนาะเออ แต่ว่าอ่าตัวดัตเวดเนี่ยมันจะโดนอ่าจาฮาร์เนี่ยตีแรงขึ้นนะครับเพราะว่าตีนางฟ้าแรงนะครับถึงแม้ว่าเป็นนางฟ้าและปีศาจก็ไม่มีการยกเว้นนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้อ่าพี่จาได้นะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีข้างในเหมือนเดิมนะ อ่ะตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดใครทำจิลเลียนแล้วก็พยายามให้จิลเลียนเนี่ย อ่า ถ้าเกิดใครการ์ดขึ้นดีเนี่ยเก็บการ์ดตั้งท่าของจิลเลียนไว้ใช้นะครับนะถ้าเกิด damage ไม่ได้แรงมากนะครับนะ อ่าเก็บไว้ใช้นะ <laughs> Pueadung Pueadung damage ไม่แรงนะครับนะจะได้มีถอนตั้งท่านะครับเพราะว่ามันสวนตั้งท่าแรงนะ ตรงนี้ผมจะพยายามเร่ง speed ให้แล้วกันนะครับนะมันจะได้ไม่นานเกินไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับทีมมือใหม่ผู้เล่นใหม่นะครับนะถ้าเกิดใครไม่มีดัตก็ เอาจาฮาร์ดเล่นก็ได้นะครับแล้วก็บวกกับตัวถอนตั้งท่านะค่อยๆเล่นไปแต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านเนี่ยก็แนะนำว่าลดขั้นไปเล่น Extreme ก็ได้นะครับอาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะจาฮาร์ดน่าจะพอช่วยให้ผ่านได้ เยอะพอสมควรนะครับนะสำหรับฟาร์มเหรียญเพราะว่ามันมีเหรียญระดับเดียวเนาะเป็นระดับนี้นะครับ อ่าแล้วก็แลกของได้อยู่แล้วนะครับมันใช้ระดับเดียวเนาะมันไม่ได้แบ่งแยกแล้วนะครับก็ฟาร์มอันไหนก็ได้นะครับที่เราผ่านเนาะอืม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนผ่านนะครับแล้วก็แลกของตุนไว้ด้วยนะครับนะ อ่า ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ